สวัสดีน้องนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนาครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับนะสำหรับ อัปเดตนะครับการเจริญเติบโตของอ้อยนะครับ พี่น้องนะครับ ช่วงห่วงเดือนพฤษภาครับนะระหว่างนี้แหละ นะครับ27 28 29นะครับนะของทุกเดือนนะครับ พี่น้องนะที่เราจะมาอัปเดต ให้กับพี่น้องนะครับ ได้ดูได้ติดตามกันนะครับ ดูครับอ้อยนะครับ โอ้อ้อยสวยครับอ้อยสวยนะครับนะ เสียบอยครับเนี่ย นะได้รักแรงน้ำได้ฝนได้แดดนะครับ ได้ปุ๋ยนะครับ โอ้ซัดแน่นอนปีนี้นะครับนะขอให้พี่น้องของเรา ลงทุนให้ได้เงินน้อยที่สุดนะครับ ปีนี้นะ ลงทุนใช้เงินน้อยที่สุดครับ ลงทุนน้อยกำไรเยอะๆนะครับนะอย่าลงทุนเยอะนะพี่น้องปีนี้นะ จะดูนะครับว่าราคาอ้อยจะเป็นยังไงพี่น้อง ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ โอ้โห สวยงามครับสวยงามอ้อยนะครับ โอ้อย่างไรก็ให้ได้มันตันละ1,400เลยเด้อปีนี้เด้อนะครับอ้อยนะ มาเช็คสวนกับซีโอครับวันนี้นะครับนะ อ้อยนะครับ ทีมงานบ้านไก่ชนครับเนี่ย นี่พี่น้องอ้อยสวยครับอ้อยสวย นี่ น้อง โอ้อ้อยปีนี้น่าจะน้ำหนักดีนะพี่น้องนะดูแล้วนะครับนะ ทำน้อยๆก็น่าจะได้เยอะครับนะปีที่แล้วทำเยอะจะได้น้อยนะครับ เนื่องจากว่าทั้งแล้งทั้งหนอนครับพี่น้องปีที่แล้วนะ โอ้ พี่น้องเราเนี่ยครับ นะ แต่ก่อนชาวไร่อ้อยคือขาดทุนกันเยอะเลยนะครับ ปีที่แล้วนะ ต้องลดต้นทุนกันให้ได้แหละพี่น้องนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการ บริหารจัดการในแปลงนะครับนะ การเก็บเกี่ยวนะครับ พยายามลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดนะครับนะไม่งั้นเราก็กำไรก็จะหายไปเหมือนปีนี้แหละพี่น้องนะ ถ้าลดไม่ได้นะครับ เอายาฆ่าหญ้าฉีดหญ้าแล้วนะครับนะ ตอนนี้เรื่องเลยนะครับ ปีนี้ทางถนนดีหน่อยนะครับนะ อบต.นะครับจัดสรรงบมาให้ วัดมาเกรดนะครับเกรดเพื่อ ให้ผิวถนนมันเรียบนะครับแล้วก็ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแต่นี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับนะแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับ การสัญจรไปมาก็คือง่ายเลยนะครับตอนนี้นะ แต่ตรงไหนที่เป็นหลุมใหญ่ๆก็ยังปิดไม่มิดครับนะ แต่ก็ยังโอเคอยู่กว่า ที่ผ่านมานะครับ พี่น้องชาวสวนยางก็ใส่ปุ๋ยครับวันนี้นะ ใส่ปุ๋ยครับพักกันยาวๆไปก่อนเด้อพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ต้นแห้งแล้วก็มาตัดได้ก็มาตัดนะครับนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปนัดได้หรือเปล่านะผู้ยองนะวันนี้นะครับ เรากะจะไปขายที่เชียงคานครับนะ พาซีโอไปขายที่อำเภอเชียงคานนะครับนะหรือว่าซีโอจะได้ไปเชียงคานไหมวันนี้พี่น้อง มาลุ้นกันอีกทีครับช่วงรอบบ่าย 3นะครับนะ ฟ้าเปิดที่ไปทันทีพี่น้องนะ ใส่ปุ๋ยกันครับใส่ปุ๋ยกันนะครับ หลายสวนครับสวนยางพี่น้อง เคมีบวกชีวภาพนะครับใส่กันนะครับ น้ำไหลถนนพี่น้อง แดดดีครับแดดดี นั่งเงียบครับ CEO นะครับ <laughs> บนมือดำนะครับนะเอ้ย คนเมืองนอกมาอยู่บ้านนอกก็อย่างนี้แหละพี่น้องนะ
พญาโต
เคยอยู่แต่ป่าคอนกรีตนะครับนะ คราวนี้มาเจอป่ายางป่าอ้อยพี่น้องนะครับนะไปไม่เป็นเลยนะครับ อาใส่ปุ๋ยข้าวโพดพี่น้องเก็บแขนนะครับ <laughs> ช่วงนี้อ้อยไม่ค่อยมีนะพี่น้องนะเขาปลูกยางกันหมดครับโซนนี้ครับ เอ๊ยยังอ่ะ
ยาเนี้ย
โอ้ พี่น้องอ้อยสวยครับอ้อยพ่อใหญ่แม็กครับ เอ้ย เอานึกว่าจะแล้งไม่แล้งนะพี่น้องนะช่วง26 27 28นะพี่น้องนะโอ้ ฝนมาเต็มแม็กเลยนะครับที่บ้านของผมนะครับนะ โอ้โหครับกำลังมาอีกแล้วครับฝนนะมืดเข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็แดดให้พอพืชได้ปรุงอาหารนะครับโอ้ถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าครึ้มทั้งวันทั้งคืนนี่ก็ไม่ดีนะพี่น้อง นะ มีครึ้มมีแดดนี่โอเคนะครับ เมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวันครับนะตั้งแต่เช้ายัน มืดเลยนะครับมาเมื่อวานนี้พี่น้องนะ โอ้อ้อยสวยครับอ้อยสวยอ้อยกำลังย่างป้องแล้วครับนะ ชูชันชูคอชูใบครับย่างป้องนะครับช่วงนี้นะพี่น้อง ก็ได้เห็นนะครับบรรยากาศนะครับนะช่วง ตามระยะเวลาการเจริญเติบโตนะพี่น้องเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นเดือนเป็นเดือนไปนะครับ เราอัปเดตให้พี่น้องดูทุกปีครับนะเราทำมาได้2 ปีแล้วนะครับนี่ปีเข้าปีที่3แล้วครับเนี่ย เปลี่ยนพื้นที่จาก ทำอ้อยครับมาเป็นสวนยางพาราครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ดีครับ โอ้ย เสี่ยชาญยังมาหกเห็นไหม เอาลูกน้องมาเอาหญ้าเดี๋ยวเด้อเสี่ยเอ้ย นี่ครับ นะครับ ของทางเสี่ยใหญ่เขาครับเนี่ยนะ พ่นยาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเอาเจ้าบีมาพ่นนะครับนะ เห็นร่องรอยการวิ่งอยู่พี่น้อง โอ้ย เสี่ยชำนาญนี่ไม่ธรรมดานะครับ นั่นแน่นเปี้ยเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ปีนี้มีการโละปลูกใหม่เยอะเลยนะครับ สำหรับอ้อยในพื้นที่ของบ้านของผมนะพี่น้อง เกษตรกรก็เดินทางออกไปไร่ไปสวนครับ อ้อยพ่อใหญ่ยิ้มนี่กำลังสวยเลยครับนะ โอ้ ปลูกใส่ฝนพอดีครับนะ สบายเลยนะครับ ลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องวางสายวางท่อให้น้ำให้มันลำบากครับพี่น้อง สวยเลยครับ อ่ะ โอเคครับ เราก็อัปเดตให้พี่น้องดูประมาณนี้นะครับ สำหรับช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับพี่น้อง เอาไว้ตามต่อกันใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับนะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับนะ ลากันตรงนี้แหละครับ ภาพวิวสวยๆครับ สวัสดีครับ